ฉะนั้นผมคิดว่า ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์จะถอยจริงๆขนาดไหนเพราะว่าอย่าลืมว่าปัญหาของพลเอกประยุทธ์อย่างที่หลายคนประเมินกันคือพลเอกประยุทธ์กังวลว่าตัวเองจะถูกเช็คบิล
ครับ
และนี่คือสิ่งที่มีคนประเมินกันอย่างกว้างขวางว่าหนึ่งในเงื่อนไขที่พลเอกประยุทธ์ไม่ยอมถอยจากการเมืองคือกังวลว่าตัวเองจะถูกเช็คบิลจากเรื่องต่างๆซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไร
ครับ
แต่แน่นอนว่าธรรมชาติของคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเก้าปีในการดำรงตำแหน่งมันมีโอกาสจะมีเรื่องผิดได้อยู่แล้วเป็นธรรมชาติแล้วยิ่งพลเอกประยุทธ์เป็นนายกในระบบซึ่งมัน ไม่มีการตรวจสอบนะครับโอกาสที่จะมีเรื่องผิดเนี่ยมีเยอะดังนั้น
ช่วงคสช อืม
ใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปัญหาของพลเอกประยุทธ์คือท่านประเมินว่าท่านจะโดนเช็คบิลหรือไม่
ครับ
ซึ่งถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์ผมกังวล
ครับ
นะครับเพราะการอยู่ในอำนาจเก้าปีโดยที่ไม่มีการตรวจสอบเนี่ยมันมีความเสี่ยงดังนั้นถ้าถามเนี่ยในมุมพลเอกประยุทธ์แบบแบบไม่ไม่มีเรื่องการเมืองเลยเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นไปได้ที่พลเอกประยุทธ์จะถอย
ครับ
เพราะว่าความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครั้งนี้สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันหนักเกินไปสำหรับพลเอกประยุทธ์ซึ่งท่านเชื่อว่าท่านเป็นที่นิยมนะครับแล้วการที่ท่านเป็นนายกมาเก้าปีแล้วก็มีนโยบายซึ่งก็ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือเรื่องแจกเงินเนี่ยเยอะ
ช่วยประชาชนมาเยอะ
ใช่ครับ
สุดท้ายมาเหลืออยู่สี่ล้านเสียง
ใช่ครับมัน
ได้สสมาแค่สามสิบหกคน
มันต่ำกว่าที่คิดเยอะ
ครับ
นะครับดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดไม่มีเรื่องความกังวลเรื่องส่วนตัวในพลเอกประยุทธ์พร้อมจะถอยแต่พอมันมีความกังวลเรื่องส่วนตัวนะครับกับความกังวลของสมาชิกพรรคเองซึ่งก็ คนที่ไปอยู่กับพลเอกประยุทธ์คงไม่มีใครอยากจะเป็นนักการเมืองฝ่ายค้าน
ครับ
นะครับแล้วดังนั้นคนเหล่านี้ก็อาจจะเป็นคนที่ผลักดันให้พลเอกประยุทธ์สู้ต่อก็ผมคิดว่า option นี้ยังเป็นไปได้
อืม ก็คือห้าสิบห้าสิบ
ไม่ครับผมคิดว่าอาจจะสักสามสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่คงถอยแต่สามสิบนี่คือความกังวลเรื่องอนาคตตัวเองกับ
อ๋อแสดงว่าถอยมากกว่า
ผมคิดว่าโอกาสจะถอยมากกว่าเพราะสสแค่สามสิบเจ็ดจะสู้ยาก
ก็มีโอกาส ครับ อ่ะงั้นเราไป งั้นเราไป scenario ว่าท่านนายกพลเอกประยุทธ์ถอย
ครับ
ยังไงต่อสามสิบหกที่นั่งที่เหลือเป็นฝ่ายค้าน เหมือนที่คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ประกาศ
ผมคิดว่าคนเหล่านี้ไม่ได้พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านนะครับคุณพีรพันธ์เองพอต้องเป็นฝ่ายค้านก็เห็นแล้วคุณพีรพันธ์ถอยจากการเป็นสสไปทันที
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าทางรวมไทยสร้างชาติก็คงจะต้องหาทางสู้ต่อนะครับแต่จะสู้ยังไงเนี่ยนะครับมันก็มีสองแบบแบบที่หนึ่งคือสู้เพื่อให้ตัวเองได้มีนายกของตัวเองซึ่งถ้าพลเอกประยุทธ์ถอยรวมไทยสร้างชาติก็สู้ยาก
ครับ
ดังนั้นทางรอดของรวมไทยสร้างชาติก็มีอยู่อย่างเดียวคือก็ต้องสู้ผ่านการผลักดันคนอื่นเป็นนายก ซึ่ง option ที่ดีที่สุดถ้าหากพลเอกประยุทธ์ถอยผมคิดว่ารวมไทยสร้างชาติก็คงจะไปหนุนพลเอกประวิตรหรือพลังประชารัฐแทน
ครับ
เพราะว่าโดยภูมิหลังของคนในรวมไทยสร้างชาติเกือบทั้งหมดก็มีที่มาจากสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคือมาจากพลังประชารัฐส่วนที่สองมาจากประชาธิปัตย์แล้วส่วนที่มาจากประชาธิปัตย์ก็เป็นส่วนที่มาจากประชาธิปัตย์ซึ่งตอนที่อยู่ประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้
ประชาธิปัตย์
เป็นฝ่ายที่บอกว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับเป็นฝ่ายซึ่งหนุนให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลตั้งแต่ต้นอยู่แล้วดังนั้นเป็นฝ่ายซึ่งนิยมการเป็นรัฐบาลโดยพื้นฐาน
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติสมมติว่าไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็สามารถรวมกับพลเอกประวิตรได้
ใช่ครับอาจจะไม่ใช่การรวมโดยตรงแต่ว่าเป็นพันธมิตร
ครับ
อย่างแนบแน่นเป็นพิเศษเนื่องจากเคยอยู่กับเคยอยู่กับพลเอกประวิตรมาก่อนเคยอยู่พลังประชารัฐมาก่อนผมคิดว่าคนอย่างคนอย่างคุณธนกรหรือคุณ สุชาติชมกลิ่นหรือคุณเสกสกลก็คงไม่มีความประดับประดับประเดิดที่จะเป็นพันธมิตรกับพลังประชารัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์ถอยเนี่ยนะครับในด้านกลับกันเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์โดยตรงคือพลเอกประวิตรเพราะพลเอกประวิตรซึ่งพรรคตัวท่านเองก็สักสี่สิบ
สี่สิบ
นะครับจะได้สสจากรวมไทยสร้างชาติมาเป็นพันธมิตรใหม่
สามสิบหก
ก็เป็นเจ็ดสิบหกนะครับแซงภูมิใจไทยไป
ครับ ฮะ
กลายเป็นพรรคอันดับสาม
ครับ
นะครับซึ่งจะมีเขี้ยวเล็บในการต่อรองมากขึ้นทันทีเพราะพลเอกประวิตรจะได้เสียงสนับสนุนจากสว
ครับ
ซึ่งอาจจะมีบางส่วนที่พร้อมจะโหวตพิธาอย่างเป็นอิสระนะครับเพราะว่าวันนี้คุณสิริกัญญาก็ออกมายืนยันคุณสิริกัญญายืนยันครั้งที่สามแล้วนะครับแล้วผมคิดว่าคุณสิริกัญญาไม่ใช่คน พูดจาทรงเดชผมคิดว่าคุณสิริกัญญาเป็นคนที่มี integrity พูดสามครั้งแล้วว่าเสียงในการโหวตพิธาเป็นนายกนี่พอแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณสิริกัญญาพูดเนี่ยตรงกับที่อาจารย์สุขุมพูดนะครับตรงกับที่อาจารย์ปริญญาพูดหรือแม้กระทั่งตรงกับที่สื่ออาวุโสคุณวีระธีรภัทรานนท์พูดว่าเชื่อว่าเสียงพอแล้ว
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดมันมีการขยับของฝั่งนั้นเนี่ย ไม่แน่แล้ว
อืมคือเสียงพอแล้วตอนนี้ที่มีสัญญาและทำให้ก้าวไกลดูมั่นอกมั่นใจคือสวที่ไม่ได้แสดงตัว
ใช่ครับ
เสียงน่าจะพอแล้วประมาณ หกสิบสี่ หกสิบห้า เสียง
ใช่ครับ
ที่จะช่วยโหวตให้คุณพิธาเป็นนายก
ใช่
แต่ถ้าสุดท้ายฝั่งนั้นขยับตัวในเจ็ดวันนี้
อืม
หมายความว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ไปต่อแต่พลเอกประวิตรไป
อืม
ฐานเสียงของพลเอกประยุทธ์กลับมาสนับสนุนพลเอกประวิตรอีกครั้งอำนาจต่อรองด้านนี้เพิ่ม
ใช่ครับ
สวอาจเปลี่ยนใจ
อาจจะเปลี่ยนใจแล้วพลเอกประวิตรก็อาจจะมีความมั่นใจในการพูดกับสวว่าเฮ้ยพวกเรามีสิทธิ์สู้นะ
อ๋อ
เพราะว่าการจะประกาศสู้หรือไม่มันต้องขึ้นอยู่กับความมั่นใจด้วยตอนนี้หน้าตาพลเอกประวิตร
คือพูดง่ายๆว่าถ้าสู้ต้องมีโอกาสชนะ
ใช่แล้วแล้วตอนนี้พลเอกประยุทธ์มีมีของอยู่ในสต็อกแค่สี่สิบสู้ยังไงก็ไม่ชนะ
ครับ
แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ถอยพันธมิตรทางการเมืองของสสรวมไทยสร้างชาติคือพลังประชารัฐ
ครับ
พลเอกประวิตรจะมีความมั่นใจทันทีว่ามีของในสต็อกเจ็ดสิบหก
อืม
นะครับเจ็ดสิบหกถ้าเกิด สามารถคุยกับคุณเนวินได้
ครับ
คุยกับคุณอนุทินได้เนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบหก
บวกไปอีกเจ็ดสิบ ครับ
นะครับถ้าได้สวมาอีก
เพื่อไทยอยู่ฝั่งนู้นอีก
ครับ
ครับก็มีสายสัมพันธ์อีกครับเชิญอาจารย์ต่อครับ
ครับ ก็ก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องกังวลต่อไปนะต้องต้องหวังว่าตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูสภาพทั้งหมดนี้ในตัวแปรสำคัญก็คือ ท่าทีสวนะครับสองก็คือการขยับของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรนะครับซึ่งถ้าสองคนนี้มีการขยับจริงท่าทีสวก็เปลี่ยนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรคงไม่ทำคือการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ ครับ
เพราะว่าตั้งไปเนี่ยก็ก็อยู่ในสภาได้ไม่นานนะครับเต็มที่ก็เดือนตุลาคมก็ต้องไปกฎหมายงบประมาณไม่ผ่าน
ครับ
ดังนั้นเสียงสสทั้งหมดที่มีเนี่ยเต็มที่ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดก็ยังไม่พอที่จะตั้งรัฐบาลได้ได้แค่ตั้งพลเอกประยุทธ์เป็นพลเอกประวิตรเป็นนายก
ครับ
ดังนั้นยุทธศาสตร์ของเขาก็คือก็ต้องทำให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยแตกกัน
ครับ
สมการทางการเมืองมันก็จะเป็นผลกระทบตามมาเรื่อยๆครับ